สวัสดีครับ ผมแบงค์ศักดิ์สรัน ดวงอินทร์ครับ ตอนนี้แบงค์ทำแบรนด์สาธุครับ สาธุเป็นแบรนด์เสื้อผ้าและเครื่องประดับในอำเภอดอยเต่าครับ เป็นแบรนด์เล็กๆ สาธุแปลว่าดีแล้ว ดีแล้ว เป็นคอนเซปต์ เป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตของแบรนด์สาธุครับ สาธุคือแบรนด์ที่ทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติครับ ทำเสื้อผ้าและก็เครื่องประดับครับ เราใช้เส้นใยธรรมชาติ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ พยายามใช้ วัตถุดิบในพื้นถิ่นให้มากที่สุดครับ เพื่อการลดการใช้ทรัพยากรของโลก ครับ แล้วสาธุ ทำเสื้อผ้าจากเส้นฝ้ายธรรมชาติครับ ดึงด้วยมือ ถักทอด้วยองค์ความรู้ภูมิปัญญาของพื้นถิ่นทั้งหมดครับ 100% และก็ใช้สีธรรมชาติครับ เครื่องประดับใช้เงินครับ แล้วก็พวกเศษไม้ พวกเศษเส้นใยที่เหลือใช้ครับ สาธุออกแบบโดยใช้ความรู้สึกครับ ความรู้สึกในแต่ละครั้งแต่ละช่วงเวลาที่สะท้อนออกมาแตกต่างกับ ความรู้สึกที่เราได้รับผลกระทบแต่ละช่วงนะครับ อย่างตัวนี้ ชื่อว่ากำเนิดครับ กำเนิด มีแนวคิดและก็แรงบันดาลใจจากการมีลูกครับ พอมีลูกแล้วเราได้ไปช่วยแฟนนะครับ ช่วยแฟนเข้าห้องคลอดกับแฟน เสร็จแล้วเราก็เห็นถึงความแบบเจ็บปวดความทรมานนะครับ ของแม่ที่เบ่งลูกออกมา ก็เลยทำตัวนี้ออกมาโดยสะท้อนความรู้สึกตรงนั้น ชอบรอยยิ้มและความรักครับ สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดครับ ไม่ชอบสงครามครับ ไม่ชอบความรุนแรงครับ ไม่ชอบถุงพลาสติกครับ ประเทศเกาหลีครับ ที่รู้จักนะครับ คิดถึงอันแรกเลย คือ ผู้หญิงสวยครับ และก็ผู้ชายหล่อครับ <laughs> ถ้าได้ไปประเทศเกาหลีครับอยากเอางานสาธุไปแสดงงานที่เกาหลีครับอยากให้คนเกาหลีได้ดูองค์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชนเผ่าในประเทศไทยครับที่มีองค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้ทรัพยากร ของพื้นถิ่นครับในการสร้างมูลค่าและก็สร้างบทบาทในการใช้ในชีวิตประจำวันครับเป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องประดับ โดยใช้ธรรมชาติทำครับ คืออยาก ไปแสดงงานต่างประเทศครับ โดยใช้เสื้อผ้า แสดงเป็นงานศิลปะครับเชิงเสื้อผ้าครับที่ไม่ใช่แฟชั่นเป็นเสื้อผ้าสะท้อนสังคม ถ้าโควิดหมด ตั้งใจแบบจะลุยเรื่องนี้ครับ